แข่งซ้ายครับ ประเภทพลิ้วไหวในสายลมครับ ทางด้านเพชรน้ำงาม โอ้ปล้ำในครับไปเข่าได้
ประสบการณ์ชั่วโมงบินแน่นอนครับอยู่ที่เพชรน้ำงามนาย วงในเสียบแรงแรงแหลมแหลมแล้วครับ แล้วซ้ายจับหนึ่งสองครับแต่ว่าไปเรื่อยๆเลยครับซ้ายไป
ลงทุนเอาชายโครงรับเลยครับฟิลิเป้ซูซ่า ความตีอ้าวเพชรน้ำงามตีโต้ตีสวนตีสู้ครับ
โอ้โหตัวเตะฝัง ฟิลิปเปซูซ่านั้นต้องซื้อด้วยกำปั้นครับขณะที่เพชรน้ำงามน้ำงามเองก็แตกนะครับ โอ้โหดูต่อยดังตุ๊บเลยครับ
แม่ยังไม่เป็นไรนะครับฟิลิเป้ซู
ต้องยอมรับว่าแต่ละคู่นี่แม่ดูครับดูบรรยากาศนะครับ โอ้ยแทงเป็นไฟสำคัญในชีวิตครับ
ต้องบอกว่าคนละทิศคนละคำจริงๆครับอาวุธครับ คนละแข้งคนละดอกเข้าไปจิ้มตัวไม่ถึงครับเพชรแต่ยัง
แม่เพื่อนเพื่อนร่วมค่ายนี่เป็นเทศกิจไปหมดแล้วนะครับ
โอ้โห
มีเจ้าตัวไม่เอาครับขอชกมวย ขอประกอบอาชีพแบบอิสระดีกว่าครับอ้าวครับ
เปิดเกมลุยเหมือนเดิมครับฟิลิเป้ซูซ่าครับเพชรนางงามโอ้โหสกัดด้วยแข้งขวาครับเข้ามาโอ้โหดึงหลบครับวางด้วยแข้งขวาแข้งขวาคืน
แล้วดูครับมาแบบลูกหลอกครับเพชรน้ำงามโอ้โหวันนี้ปรุงแต่งมาจากค่ายเลยหรือเปล่าครับ
โอ้โหต่อยได้ละเอียดจริงๆครับมีศอกสะบัดครับเริ่มทางด้านของโอ้โหหมัดซ้ายมาแล้วครับฟิลิเป้ซูซ่าเพชรนางงามคืนด้วยแข้งขวา
อะไรครับเก่งรอไม่เจ็บครับลากแข้งมาแข้งคืนจับยกต่อยครับ เดินเดินปีเข้ามาปีเข้ามาออกไม่ออกตบซ้าย งัดศอกครับโอ้
ทั้งหมัดทั้งศอกครับ หมุนวนออกไปเจอแข้งซ้ายของฟิลิเป้ซูซ่าคืนทันทีครับ
โอ้โห ทำเสื้อทีมมาเลยครับทางด้านของเพชรน้ำงาม อ่าครับ
ด้านมาโอ้โห
ลูก
ชิงออกก่อนเลยครับฟิลิเป้
ลูกชายก็มาเชียร์คุณพ่ออยู่ด้วยครับเพชรน้ำงามคนละทีเอายืนแลกกันเอาฟิลิปปินส์
งามโอ้โหแข้งซ้ายฝังครับฟิลิเป้
โอ้
โอ้โหซ้ายหลุดครับ
แม่ดึงนิดเดียวครับแล้วดูสวนมาเป็นชุดครับเพชรน้ำงาม ไปเตะสูงนะครับเพชรน้ำงามดึงนิดเดียวครับดูครับดึงโยกนิดเดียวครับดึงจังหวะสองแล้วจิ้มคืนนะครับ แล้วสวนครับ
โอ้มีต่อยลำตัวนะครับหันมาต่อยลำตัว เหมือนเดิมนะครับทางด้านของฟิลิเป้ แข้งขวามาโอ้
ยังไม่แตกครับซ้าย จิ้มหมัดวางแข้งโอ้โห
ครับซ้ายที่ขวาที่เอาเพชรน้ำงามไม่หมัดโอ้โหเสียบเข่าขวาครับแล้วตั้งคาไว้ ตีเข้าไปหน้าขาครับดูครับเซาะไปเซาะไปเรื่อยๆผ่านมา
โอ้มันครับคู่นี้ครับนี่ครับ สาดกันทีต่อทีแต่ว่านี่ครับจังหวะยกบังนะคอยเก็บคอยบังของเพชรน้ำงามครับ รุกได้รับก็ต้องดีครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย นี่ครับไปหวดจั่วลมไหลหลายรอบความมั่นใจก็เริ่มหายนะครับแล้วดูครับวันนี้มาเสริมอาวุธนะครับเพชรน้ำงามมีทั้งหมัดข้อสำคัญครับระยะประชิดครับ เติมศอกเข้าเบ้าตานะครับเบ้าตาซ้ายนั้นช้ำเลยครับ โดนงัดโดนสะบัดเข้าไป นี่ครับพยายามจะต่อยลำตัวครับ
โดนไปเนื้อๆเหมือนกันนะครับเพชรน้ำงามครับหักศอกครับลูกนี้ครับสะบัดศอกเข้าไปครับ บริเวณหางคิ้วขวานี่หางคิ้วซ้ายนะครับมีแผลปริมาเลย
ตีแล้วตั้งกำแพงหน้าไว้ครับดูครับการไล่แขนกดแขนนะครับ ดูครับโอ้โหมุมนี้สะเทือนเลยครับแข้ง
From the red corner Thailand เพชรน้ำงามนายพลภูตะลึงคาเฟ่ครับเป็นแชมเปี้ยนของเราในค่ำคืนนี้ครับ
มวยไทยSuperChamp